สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Chiu Lifestyle ค่ะ ตอนนี้เฟิร์นก็อยู่ที่ร้านอาหารไทยที่หนึ่งในหางหยางนะคะ คืออยู่ในห้างใหญ่นะคะ เมืองหนานหนิง อันนี้ก็คือมะพร้าวขนาดเล็ก เฟิร์นเคยมากินครั้งหนึ่งแล้ว ไก่ย่างหนังกรอบอร่อยมาก ครั้งนี้ก็มาอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็เป็นร้านอาหารไทยนะทุกคน ดูดิ ร้านอาหารไทยนี้ให้ดูเมนูแบบว่า the best the top เลยก็คือต้มยำกุ้ง แล้วก็มีข้าว เหนียวมะม่วง แล้วก็แกงกะหรี่ไก่ มีผัดไทยด้วย แล้วก็มีข้าวสับปะรด เฟิร์นสั่งข้าวสับปะรดไว้ แล้วก็ มีพวกขนมแบบของทอด มันมีแบบตีนไก่ยำอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราไปดูเมนูข้างในกันดีกว่า <laughs> คนจีนก็ชอบกินอาหารไทยเหมือนกันนะ คือแบบเยอะมาก อันนี้คือเด็กน้อยหลับนะคะ อันนี้ก็คือ โต๊ะของเฟิร์น เดี๋ยวดูเมนูกันนะคะ แกนเข้ามาดูเมนูนะคะ ก็เมนูหลากหลายมากเลย อันนี้คือ top อันดับหนึ่งเลยก็คือต้มยำกุ้ง อันดับสองก็คือไก่ย่าง อันดับสามก็คือ อันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อ เป็นเหมือนแกงกะหรี่ไก่นะคะ แล้วก็อันดับที่สี่ก็คือ ข้าวเหนียวมะม่วง แล้วก็ข้าวเกรียบ เรามาดูเมนูข้างล่างกันนะคะ ตรงนี้ก็ ต้มยำกุ้งข้าวสวย ข้าวแกงกะหรี่ไก่ แล้วก็อันนี้จะเป็นเหมือนเป็น เขาบอกว่าอะไรเนื้อเผาไหม้ถาดม้วน <laughs> แปลเป็นไทยแปลกๆเหมือนกัน อันนั้นคือหมูย่างนะ แล้วก็ห่อเหมือนคล้ายๆแป้งโรตีนะคะ แล้วก็มีอันนี้คล้ายๆเหมือนเป็นลาบเลย ใส่ข้าวเกรียบ ซึ่งเฟิร์นก็สั่งมา1ชุดนะ ก็ลองดูไม่เคยกิน ส่วนอันนี้ก็เป็น อะไรเชียงราย เลมอนน้ำผึ้งเสาวรส ตรงนี้ก็เป็นอะไร เต้าหู้ทอด อันนี้ก็คืออะไรเอ่ย ข้าวผัด ส่วนอันนี้ก็คืออะไรเอ่ย อ๋อ ยำตีนไก่ อันนี้ก็คือโหมาม่าผัด <laughs> ตั้งชื่อตลาดกลางคืนกรุงเทพราเมงภูเขาไฟ <laughs> ก็แปลกดีนะ แล้วก็มีน้ำมะพร้าว อันนี้ก็มีผัดผัก อันนี้คืออะไร ชลบุรีปีกไก่รสมะนาว <laughs> อันนี้ก็คือผัดถั่ว นะ อันนี้ก็คืออะไรเอ่ย สำนักน้ำมันเชียงใหม่ ไก่ตะไคร้หอม อันนี้ก็คือเวียดนามไก่ทอด อันนี้ก็คือปอเปี๊ยะเขาบอกว่าฮานอยเฟรชหมูอันนี้คืออะไรต้มข่าไก่ มะพร้าว ปลากรอบอ่ะ อันนี้ก็คือประเพณีไทยแกงกะหรี่ไก่ อันนี้คืออะไร น่าพอใจ น่าพอใจอะไรวะ น่าพอใจฤดูหนาวใต้ร่ม อะไรสักอย่าง ประเพณีไทยในฤดูหนาว โอ้มีขนมปังสังขยาด้วย อันนี้คืออะไรอเมมมีซอสขนมปังปิ้ง อันนี้ก็คืออะไร มามะชาชะเนื้อวัว ใจเย็นๆซอสเขียว ปลาย่างเผ็ด มีต้ม กะทิไทยซุปไก่เปรี้ยวต้มข่าไก่ อันนี้อะไรลิซ่าพริกไทยกับสับปะรดค่ะ อันนี้อะไรอ่ะ ปานามาอาโอกิกัวปลากับสลัด อันนี้ก็คือประเพณีไทยชานม โอเค สั่งตามนี้ ชื่อเมนูตลกดีฮะ จากที่สั่งแล้วนะคะเฟิร์นก็ได้ชานมมาแล้ว เดี๋ยวลองชิมดู ที่นี่เขาให้น้ำแข็งน้อยนะทุกคน ที่จีนคือไม่เหมือนบ้านเราเนาะ ประเทศไทยก็คืออัดน้ำแข็ง ที่นี่ก็คือน้ำแข็งนิดนึง นี่ เดี๋ยวลองชิมดูนะคะ โอเคเลยอะแต่ว่าอยากได้เย็นกว่านี้ อยากได้น้ำแข็งเยอะกว่านี้ ทำยังไงดี ปลุกเด็กน้อย2 รอบแล้วยังไม่ตื่นเลย เมนูแรกมาแล้วนะคะ พอดีแบ่ง ข้าวเกรียบเอาไว้ให้อยากกินค่ะ เดี๋ยวลองชิมดู โอ้เผ็ด กลิ่นซีอิ๊วแบบแรงมาก มันเหมือนใบโหระพาเลย มันไม่ใช่กะเพราอ่ะ มันเป็นโหระพา มันไม่ใช่กะเพราอ่ะ นี่ อันนี้ก็คือข้าวผัดสับปะรดมาแล้วนะคะ สับปะรดมาอยู่ตอนหนึ่ง แล้วก็มีกุ้งอยู่3ตัว มีมะม่วงหิมพานต์แล้วก็ เหมือนเป็นหมูหยองอ่ะ ส่วนทางนี้ก็คือ ไก่ย่าง อันนี้ไก่ย่างคืออย่างชอบมาก คือหนังกรอบมากค่ะ แต่ว่าอย่าต้องเขี่ยพริกออกก่อน แล้วก็อันนี้ก็คือแปลกมาก มันเป็นเหมือน อะไรนะ ของอินเดีย ปาริปุริอะไรสักอย่างใช่ไหม แต่ตอนนี้มันคือแบบใส่เหมือนทาโกยากิเป็นหมึก เดี๋ยวต้องลองดูนะคะ โอ้เพลงเขาเปิดเพลงแบบโจ๊ะมากนะคะ เดี๋ยวลองดูอันนี้นะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนแบบเป็น อะไรนะ มองไกลๆคิดว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดเดี๋ยวลองชิมก่อน น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บมาก ข้างในมีแตงกวา เฮ้ยอร่อยเลยอ่ะ มันเป็นแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะ เลิศ คลายความคิดถึงประเทศไทยหน่อยนึง เขาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดไม่เผ็ดมาก แล้วก็มีความแบบเปรี้ยวนำนะอร่อยมากเลย นี่ก็เดี๋ยวลองชิมว่าอันนี้มันเป็นไก่หยองหรือว่าหมูหยองนะ ไก่หยอง มีลูกเกดด้วย ลูกเกดถั่วลันเตาอยู่ข้างใน แล้วก็มีเนื้อสับปะรดหน่อยหนึ่ง ข้าวนุ่มมากทุกคน จะทำยังไงให้ตื่น ปลุกหลายรอบแล้วอะขยับตัวแล้วก็นอนต่อ คือเมื่อเช้าก็คือไปเล่น เล่นจนหมดแรงเลยลูกเอ้ย <laughs> ไม่ยอมตื่น ไก่ของหนูอะลูก โอ้ไก่หนังกรอบมากเลย กำลังปลุกเด็กน้อยนะคะ ไม่ยอมตื่น นี่ก็คือทุ่มหนึ่งแล้ว นอนตั้งแต่ 4:30 โอ้ น่ากินจังเลย อันนี้ไก่หนังกรอบจริงๆเฟิร์นกินไป ครั้งก่อนก็คือมากินแล้วติดใจ แต่ว่าเสียดายไม่มีข้าวเหนียว ถ้ามีข้าวเหนียวจะดีมาก หนังแบบกรอบมาก น้องปลุกเด็กน้อยอยู่นะคะ ตอนนี้ โอ้นี่เนี่ยกรอบๆเลยลูก โอ้โห นี่คือกรอบมากเลย ผู้อย่างกรอบมากเลยลูก โอ้โห ก็คือปลุกเด็กน้อยสำเร็จแล้วนะคะ ด้วยข้าวเกรียบ ไปไหมครับ หยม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  ผมน่ารักไหม <laughs> แม่ตัดเองฮะ คนตอนนี้ก็คือกินแล้วอิ่มมาก ทานไม่หมดนะคะ อันนั้นก็คือไก่มันยังมีแบบแดงๆอยู่เลยอะ แต่ว่าข้าวผัดคือนุ่มค่ะ ข้าวนุ่มดี แต่ว่ากะเพราคือมันไม่ได้จริงๆ เพราะว่ามันเป็นโหระพา แล้วก็นี่คือค่าเสียหายนะคะ ทั้งหมดก็คือ142หยวนนะ คือเฟิร์นเปลี่ยนข้าวสวยเป็นข้าวผัดสับปะรดนะ <laughs> น่ารักอ่ะ <laughs> ไปไหนแล้ว